ครับ สวัสดีครับ เรามาอยู่กับอ้ายเดือนฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะพามาดูนะครับ ดอกทุเรียนที่เป็น ในช่วงของที่เป็นเหยียดตีนหนูนะครับ หลังจากที่เราได้ลงคลิปไปเมื่อประมาณ ห้า วันก่อนเนาะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันก่อนเนี่ย ก็คือจะเป็น ช่วงไข่ปลาตาปูเนาะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงของ อดอกทุเรียนที่เป็นเหยียดตีนหนูครับ ก็เริ่มมี ลักษณะที่ยืดออกมานะครับ ก็ คล้ายๆกับตีนของหนูเนาะ อ่า จะเป็นช่วงของเหยียดตีนหนู อาจจะมีพวก ไข่ปลาตาปูที่เพิ่งโผล่มาใหม่ๆบ้างนะครับ อ่า ซึ่งในปีนี้ก็จะมีดอกทุเรียนอยู่หลายรุ่นพอสมควรเนาะในสวนนะครับ แต่ว่าก็เริ่มทยอยออกมานะครับ อ่า เป็นในชุดของเหยียดตีนหนูก็ประมาณสัก อ่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของทั้งหมดนะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลัง เพิ่มปริมาณน้ำนะครับ จากเดิมที่เราเคยลดเนี่ยนะครับ ประมาณวันเว้นวันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาที ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ เพื่อที่จะให้ดอกเนี่ยยืดออกมาเนาะ ก็ โดยการที่เราสังเกต ตาดอกนะครับ แล้วก็ตัวตัวดอกนะครับ ว่ามีการพัฒนามากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะทำการฉีดเพื่อบำรุงตาดอกนะครับ ให้เจริญเติบโตได้สมบูรณ์แข็งแรงเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกยาที่เกี่ยวกับ เพลี้ยไฟแล้วก็พวกหนอนนะครับ ฉีดให้กับดอกโดยเฉพาะนะครับ โดยในช่วงนี้นะครับ ซึ่งเป็นระยะของดอกเนี่ย เราจะทำการฉีด นะครับ เพื่อบำรุงดอกหรือบำรุงลูกเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงระยะของอ่าใกล้เก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะ โดยเราจะฉีดเนี่ยใน การฉีดแต่ละครั้งเนี่ยเราจะห่างกันประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ก็จะเป็นการที่จะให้อาหารเนี่ยเข้าไปเลี้ยงดอกหรือเลี้ยงลูกโดยตรงนะครับ ก็จะเป็นวิธีการในการที่จะดูแล ทุเรียนในช่วงนี้เนาะ ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับก็คือจะเป็นช่วงอดอกของ อช่วงของเหยียดตีนหนูนะครับ ก็ระยะเวลาจากคลิปที่แล้วถึงคลิปนี้ก็ห่างอย่างที่บอกครับก็ห่างประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ก็ โดยเฉลี่ยเนี่ยทุกต้นนะครับเริ่ม เริ่มออก เป็นลักษณะดอก ที่เป็นเหยียดตีนหนูเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในสวนนะครับ ช่วงประมาณเที่ยงๆนะครับ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนาะ ซึ่งตอนนี้ เราก็เริ่มที่จะแต่งดอกบ้างแล้วนะครับสำหรับบางต้นนะครับ กับดอกที่ออกบริเวณที่ชิดต้นมากเกินไปหรือว่าอยู่ที่ปลายกิ่งนะครับ ซึ่ง เราก็รอในส่วนของบางต้นที่ยังออกไม่เยอะนะครับ ก็ จะทำการแต่งไปเรื่อยๆครับ เราวิธีการที่เราจะแต่งเนี่ยคือเราจะดูนะครับตำแหน่งของดอกที่มันออกมาแล้วอาจจะไปชิดต้นจนเกินไปหรือว่าอยู่ปลายกิ่งจนเกินไปนะครับ เราก็จะพยายามที่จะแต่งออกนะครับ เพื่อที่ให้การสูญเสียอาหารเนี่ยของต้นทุเรียนเนี่ยน้อยที่สุดนะครับ ก็จะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนถึงระยะที่เป็นมะเขือพวงเล็กหรือว่าไปถึงระยะเป็นมะเขือพวงใหญ่นะครับ ก็จะทำการแต่งไปเรื่อยๆเนาะ โดยการสำรวจไปเรื่อยนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของการ ทำแผลทุเรียนบ้างนะครับ ซึ่งต้นทุเรียนก็จะมีแผลเป็นลักษณะของที่เป็นแผลแล้วก็มีน้ำขังอยู่ในในบริเวณต้นหรือกิ่งนะครับ เราก็จะทำการ คว้านบริเวณแผลนะครับ แล้วก็เอาปูนแดงเนี่ยทาเนาะ เวลาเราทาไปเนี่ย ระยะเวลาในการสมานแผลก็ขึ้นอยู่กับ อากาศด้วยนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยแผลเมื่อแผลแห้งเนี่ยเปลือกมันก็จะรัดตัวได้ดีนะครับ อย่างในรูปนะครับที่เห็นที่เป็นร่องรอยต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นทุเรียนในพื้นที่ที่มี อากาศเป็นลักษณะของฝนแปดแดดสี่หรือว่าร้อนชื้นเหมือนจันทบุรีกับตราดเนี่ยครับ ทุเรียนบางต้นนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะมีพวกแผลน้ำที่มีน้ำขังอยู่ในต้นเนี่ย ที่เห็นร่องรอยอยู่เนี่ยเราก็ทำการทำแผลเนาะเพื่อที่ไม่ให้เกิดผลลุกลามไปในอนาคตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะดอกที่บอกครับเป็นช่วงของเหยียดตีนหนูทั้งหมดแหละนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้า ผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด วันเนี่ยดอกพวกนี้ก็จะพัฒนาเป็นในลักษณะของที่เป็นมะเขือพวงเล็กเนาะก็จะพัฒนาไปเรื่อยครับ แล้วก็อาจจะมีดอกรุ่นน้องที่ตามตามมาอีกนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเลือกอีกทีครับว่าเราจะ ไว้ในส่วนของดอกรุ่นไหนบ้างนะครับ ซึ่งในปีนี้อย่างที่บอกคือดอกเนี่ยที่ออกมานะครับ ลักษณะของอ่าจำนวนดอกแล้วก็ ลักษณะของการออกของดอกเนี่ยก็จะไม่ค่อยที่จะออกมาพร้อมๆกันในทีเดียวเนาะซึ่ง สภาพอากาศที่บีบคั้นเนาะก็อย่างที่บอกครับบางส่วนก็อาจจะยังไม่ค่อยออกหรือว่าเพิ่งเริ่มออกนะครับหรือบางส่วนอาจจะออกไปแล้วนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเพิ่งเริ่มเริ่มออกกันเนาะก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จริงๆเนี่ยเราเวลาเราปลูกทุเรียนเนี่ยเราก็อาศัยที่ว่าเราพยายามสังเกตสภาพอากาศไปเรื่อยครับนะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยในแต่ละปีเนี่ยสภาสภาพอากาศในแต่ละปีเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกันเนาะเราก็ต้องพยายามสังเกตนะครับอาอากาศในแต่ละปีว่าอากาศในแต่ละปีเนี่ยมีความแตกต่างอย่างไรนะครับ เราควรจะให้น้ำแบบไหนนะครับ ทิ้งน้ำแบบไหนเนาะอ่านะครับ ก็จะทำให้อ่า การทำสวนเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการ จด นะครับจดในที่นี้หมายถึงว่าจด วิธีการทำต่างๆเนาะว่าเราใช้ยาอะไรบ้างนะครับในช่วงไหนนะครับปริมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็ต้องมีการเก็บข้อมูลนะครับก็คือการปลูกต้นไม้หรือว่าการดูแลทุเรียนเนี่ยคือ พื้นฐานก็คือการเก็บข้อมูลครับเก็บข้อมูลแล้วก็ ทดลองแล้วก็ สังเกตผลลัพธ์ที่ออกมานะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็พยายาม เขียนเป็นข้อมูลไว้ครับเพื่อที่จะให้เราสามารถเอาไปปรับใช้ในปีต่อๆไปได้นะครับเพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบของการดูแลที่แตกต่างกันการออกดอกที่แตกต่างกันซึ่งสภาพอากาศในแต่ละปีมันมันแตกต่างกันเนาะ ในส่วนตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้อง ดูแลและจัดการนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราจะทำตามความรู้สึกอย่างเดียวเนี่ยแล้วไม่มีข้อมูลที่เราเก็บเป็นไฟล์ Data ไว้เนี่ยก็มันก็อาจจะมีข้อผิดพลาดได้เนาะแต่ว่าถ้าเรามีการจดบันทึกหรือว่ามีการอ่า memory ไว้เนี่ยนะครับมันจะทำให้เวลาเราอ่าดูข้อเปรียบเทียบต่างๆเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับต้องพยายามเก็บข้อมูลต่างๆไว้ให้ครบถ้วนเนาะเวลาเราพ่นยาเวลาเราอ่า พ่นสารอาหารต่างๆนะครับมันก็จะได้เป็นข้อเปรียบเทียบได้ในอนาคตนะครับก็ในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมรับชมนะครับแล้วก็ ถ้ามีท่านไหน มีข้อแนะนำต่างๆก็สามารถแนะนำได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกทุเรียนนะครับผมสวัสดีครับจากอ้ายเดือนฟาร์มครับสวัสดีครับ